เอาแล้วไงครับคุณผู้ชมสำหรับ One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะตอนนี้มีคลิปหลุดสปอยตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและกระผมเองก็ต้องขอล่ำลาตัวละครตัวนี้กันไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้ามันเป็นตัวละครปีศาจสายพลังงานสีม่วงแล้วเอฟเฟกต์การโจมตีคือสวยงามมากๆคือจากตอนแรกผมกะว่าจะดองตั๋วเพื่อเปิด return เจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ วี โฟร์ นะแต่เจอตัวละครตัวใหม่เข้าไปโอ้โหน่าสนใจแบบสุดๆเนื่องจากการโจมตี ultimate ของเขาเนี่ยมันสามารถโจมตีใส่ฝั่งศัตรูพร้อมกับฮิวเลือดหรือฟื้นฟูเลือดให้กับทีมของเราได้ทั้งหมดอีกด้วยและยิ่งในเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยงามมากๆครับผมโอ้โหแล้วมันเป็นตัวกลมๆน่ารักน่ารักแบบสุดๆเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีทั้งรูปหน้าปกมีทั้ง skill ให้เราได้รับชม ultimate ให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมข้อมูลก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรับชมเดี๋ยวติดตามรอรับชมกันได้เลยนะจ๊ะแต่อย่างอื่นอย่างแรกสิ่งเหนืออื่นใดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมข้อมูลทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและในวันนี้เพื่อนๆทุกท่านเตรียมพร้อมรอรับมือกันหรือยังครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์จีนนะตอนนี้มีการสปอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าจะเป็นตัวละครที่ผมนั้นยังไม่มีทั้งหมดสองตัวเลยและตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ ยู อาร์ ร่างใหม่นั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดนะเนื่องจากไอ้คำว่าสุดของผมเนี่ยตรงที่ว่าตัวละครของเขาทั้งหมดผมเองยังไม่มีทั้งร่าง เอส เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ บวกไว้รองรับเลยนะครับโอ้โหในส่วนนี้นี่ไม่รู้จะเกือหรือเปล่านะตอนมันเข้ามาแม้ขนาดลูกแก้วนะตรงนี้ผมเองยังไม่มีเตรียมรอไว้เลยครับผมโอ้โหแล้วตัวนั้นเนี่ยผมเองอยากเปิดหามาไว้ในทีมมากๆนะคือจากตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะเอา return เจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ วี โฟร์ ในเดือนหน้านะครับแต่พอเห็นเจ้าตัวเกโรเกโร ยู อาร์ ตัวใหม่เข้าไปตัวนั้นเนี่ยน่าเปิดสุดๆเห็นแค่รายละเอียด skill เล็กๆน้อยๆแล้วก็การโจมตี ultimate เล็กๆน้อยๆนะโอ้โหทำเอาผมเนี่ยลืมเจ้าตัวนี้ไปเลยครับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ ที่จะมาเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครสายปีศาจเนาะของฝั่งพลังงานสีม่วงซึ่งภายใน ไอ ดี ของผมเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเองเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวยุงระดับ ยู อาร์ เพราะฉะนั้นผมคาดว่าไม่น่าเกินวันที่สามของเดือนหน้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ จะมาอยู่ในทีมของผมอย่างแน่นอนเดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงเราไปดูข้อมูลหรือรูปร่างของเขากันดีกว่าว่าตัวละครของเขามันจะออกแบบมาได้น่ารักกันขนาดไหนกันเชียว
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
และเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของตัวละครของเขากันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกียโรเกียโรตัวใหม่ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ ที่ใส่ชุดแฟชั่นแฟนตาซีแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเท่โคตรดุดันนะครับผมยิ่งเป็นมือของเขาเล็กๆน้อยๆตรงสามนิ้วง่ามดากตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดูดีสุดๆ ไม่รู้จะดูดียังไงนะครับแต่ว่ามันก็ดูเท่ดูขรึมกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดูมีอะไรติดตัวมาบ้างนะครับผมโดยเฉพาะทรงผมของเขาด้านบนก็จะมีมือเล็กๆน้อยๆเนาะที่ใส่เป็นพวกอาวงแหวนแล้วก็มีตัวคอของเขาเนี่ยก็จะมีการใส่โซ่ทองนะครับรวมไปถึงกำไลมือนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะตรงง่ามมือของเขาเนี่ยก็จะมีกำไลทั้งสองเส้นนะครับรวมไปถึงเสื้อของเขาจะมีตาสัญลักษณ์ของปีศาจอีกด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็จะออกเป็นแนวแบบเด็กแนวสุดๆเลยนะหากมาเทียบดูกับในตัวเกมเนี่ยผมว่าไม่ต้องมีอะไรเทียบมากก็ได้นะครับเพราะว่าร่าง เอส เอส อาร์ ของเขามันมาแบบโป๊เปลือยเปล่าส่วน เอส เอส อาร์ บวกของเขาก็มาแบบโป๊เปลือยเปล่าอีกเช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้ร่างนี้ เอส เอส อาร์ บวกอันนี้มันจะมีที่นั่งเสริมเพิ่มเติมมาเพื่อเพิ่มออร่าบารมีให้กับตัวละครของตัวมันเองแต่โดยรวมภายในตัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นคงตัวเปลือยเปลือยเหมือนเดิมนะจ๊ะโอ้โหในส่วนนี้ก็จะมีความแตกต่างอยู่เยอะเล็กน้อยเลยนะเอาเป็นว่าดูโดยรวมผมมองว่ามันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมในสายตาของเขาเนี่ยผมมองว่าเท่มากๆเลยนะอารมณ์เหมือนคนเมากาวยังไงก็ไม่รู้แต่โดยรวมผมว่าอ่ะชุดนี้เข้ากับตัวละครเข้ากับธีมของเขาแบบสุดๆนะครับเนื่องจากตัวละครตัวนี้ยังไม่เคยมีเสื้อผ้ามาก่อนเพราะฉะนั้นในการใส่เสื้อผ้าครั้งนี้จะไม่มีการติอะไรมากมายนะครับเนื่องจากมันเป็นการใส่เสื้อผ้าครั้งแรกที่ทำออกมาได้ดูแนวสุดๆเลยนะจ้าต่อมาเดี๋ยวเรามาดู Ultimate Skill กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ เขาจะทำการโจมตีเป็นแบบหมู่แล้วมีเอฟเฟกต์ของตัวละครฝั่งเราโผล่มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เรามารอรับชมกันเลยว่าการโจมตีของเขาจะมาเป็นในรูปแบบไหนกันบ้างโอ้โหเป็นยังไงครับคุณผู้ชมสำหรับเอฟเฟกต์การโจมตีของเขามีการเปิดเนตรด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้จะเป็นเอฟเฟกต์อุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะครับผมและหลังจากที่เราโจมตีไปแล้วมันจะมีการฟื้นฟูให้กับทีมของเราทั้งหมดอีกด้วยนะครับรวมไปถึงของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ ก็จะได้รับการฟื้นฟูเลือดเช่นเดียวกันส่วนฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าจะติดสถานะอะไรกันบ้างนะแต่จากเท่าที่โจมตีไปเนี่ยโอ้โหรุนแรงสุดๆเป็นการระเบิดพลังงานสีม่วงแบบเน้นๆแล้วก็การโจมตีในครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ประโยชน์ของไอ้เจ้าตัวลูกกระตาที่มีปีกอีกด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็ใช้ประมาณนี้เช่นเดียวกันแต่มันจะเป็นการใช้คลื่นพลังซะมากกว่าแต่ในส่วนนี้โอ้โหเปิดเนตรวงแหวนกันเข้ามาโจมตีเป็นอะไรที่ดูดีแล้วเหมือนในอนิเมะเลยนะจ๊ะตรงที่ว่ามันเอาลูกตาตรงเนี้ยไปทำการโจมตีหรือไล่กวนของฝั่งตรงข้ามนั่นเองโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดแบบสุดจัดๆจริงๆผมนี่รอลุ้นไม่ไหวเลยนะครับว่าการโจมตีของเขาเนี่ยหรือว่าเอฟเฟกต์ในการโจมตีของเขาครั้งเมื่อกี้มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรสอดแนมกันมาบ้างนะครับผมหรือว่าสอดแทรกกันมาบ้างแต่เท่าที่เรารับทราบกันได้เลยเนี่ยนั่นก็คือการโจมตีไปแล้วมันจะมีการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเองแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นการฟื้นฟูเลือดแบบไหนนะครับหากให้เราลองคิดเล่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนการดูดเลือดก็ได้นะครับอย่างเช่นเราโจมตีหมู่ใส่ฝั่งตรงข้ามดูดเลือดจากความเสียหายมาประมาณอ่ะห้า สอง สามแสนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เอามาเพิ่มให้กับทีมของเราในตามจำนวนเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่น หนึ่งร้อยเป เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้ยิ่งทำ damage ได้เยอะก็จะมีการฟื้นฟูเลือดที่เยอะมากขึ้นกว่าเดิมส่วนค่า status ตั้งต้นในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของพลังโจมตีทั้งหมดนะครับในส่วนของเลือดเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ หรือตัวละครอื่นๆในร่างอื่นๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีทั้งหมดเลยนะเป็นแบบการโจมตีกายภาพซึ่งไม่ใช่การโจมตีที่มาจากผลเลือดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ต้องมารอรับชมกันอีกทีหนึ่งว่าความสามารถหรือการโจมตี status หลักของเขาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรกันแน่และส่วนในเรื่องของ passive skill ติดตัวเนี่ยคาดว่าน่าจะมีอัตราการหลบหลีกแบบพิเศษมาจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมที่แบบว่าไม่โจมตีติดคีอะไรก็ว่ากันไปเนาะเพราะในส่วนเนี้ยหรือไอความสามารถตรงนี้มันมีทุกๆตัวในระดับ ยู อาร์ เลยและก็อีกเรื่องหนึ่งตัวละครของเขาจะมาเป็นตัวละครคอปีศาจอันใหม่หรือไม่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ตัวนี้มันก็อยู่มายาวนานมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ ยู อาร์ ตัวเมื่อกี้อาจจะมาเป็นคอใหม่ก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดเพื่อนๆชอบการดีไซน์ของเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ ยู อาร์ ตัวใหม่ตัวนี้กันหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับและส่วนในเรื่องของ ultimate เพื่อนๆชอบอะไรยังไงในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้เช่นเดียวกันเพราะว่าโดยส่วนตัวของผมชื่นชอบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวละครของเขาโมเดลของเขารวมไปถึงเอฟเฟกต์ในการโจมตี ultimate ของเขาอุปกรณ์เฉพาะสามดาวในส่วนนี้มันดูดีกว่าเดิมมากๆเอาเป็นว่าและคาดหวังว่าภายในเดือนหน้ากระผมเองจะเปิดสุ่มนะครับเพราะว่าตั๋วดอตอนนี้เนี่ยมีดองเหลือเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใบอย่างแน่นอนและสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน